สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเด็กไทยไกลบ้านค่ะ ก็คืออย่างที่พี่บอกไปแล้วในแฟนเพจนะคะว่าสุดสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็คือมีเวลาประมาณ แปด วัน เก้า วันที่จะไปเที่ยวเอ่อ backpack ในยุโรปนะคะ ก็จะไปที่เอ่อเยอรมนีเช็กรีพับลิกแล้วก็ที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะไป สี่ เมืองด้วยกันก็คือเบอร์ลิน เดรสเดน ปราก แล้วก็ปารีสนะคะก็วันนี้ก็เลยจะมาให้ดูกันว่าในการเตรียมตัวไปเที่ยวของพี่ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ที่แบบไปด้วยตัวเองคนเดียว เป็นเที่ยวแบบ backpack นะคะ แต่คือจะไปเจอเพื่อนด้วยแหละ แต่ว่าก็คือแบบเหมือนว่าเตรียมไปคนเดียวอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้นะคะ พี่ก็จะโชว์ให้ดูว่าในการแพ็คกระเป๋าเนี่ยพี่แพ็คอะไรไปบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาดูกระเป๋ากันก่อนเลย อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าที่พี่ใช้มานานมากๆแล้วนะคะ เวลาที่จะไปไหนแล้วไม่อยากจะใช้กระเป๋าใหญ่ๆอ่ะพี่ก็จะใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่ใช้มานานมากแค่ไหน ดูซะก่อนนี่คืออะไร มันคือกระเป๋าที่พี่ใช้เป็น carry on ตอนไป เอ เอฟ เอส ค่ะ ซึ่งนั่นก็ตั้งแต่ปี สองพัน สองพันเก้า อ่ะ ก็แบบหลายปีมามากแล้วอ่ะ <laughs> ก็คือประมาณ ห้า ปีมาแล้วนะคะ กระเป๋านี้ก็แบบมันทนแล้วก็ตรงข้างๆนี้มันก็มีของใส่ มีช่องใส่ได้ ตรงนี้ก็มีช่อง ข้างในก็มีช่องเห็นปะ อันนี้ก็มีแบบมันมีหลายช่องแล้วเราก็สามารถใส่อะไรได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันก็ค่อนข้างกระทนทานมันมีไอ้เบาะนุ่มๆอ่ะ ตรงนี้ก็สามารถถือได้ถ้าเกิดของหนักอ่ะ อืม แล้วก็อันนี้ก็คือกระเป๋าว่างๆนะคะ ส่วนมาดูของที่พี่จะเอาไปบ้างดีกว่า ดูเยอะเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงที่เป็นคล้ายๆเอกสารอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมีคู่มือการท่องเที่ยวค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นเขาเรียกว่า Lonely Planet นะคะ ก็จะเป็นอุ๊ยร่วงของปรากเบอร์ลิน ก็จะเป็นแบบ Pocket ก็คือแบบฉบับกระเป๋าเป็นของปรากเบอร์ลินแล้วก็ปารีสนะคะ ขาดไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีแผนที่แล้วก็มีแบบสถานที่สำคัญที่ควรจะไปอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็จะเป็นพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารสำคัญต่างๆนะคะ ซึ่งพี่ต้องเอาไปด้วย ก็อันนี้ก็จะเป็นสมุดที่พี่ใช้จดว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไรวันนี้ อย่างเช่นนี้วันแรกเบอร์ลินใช่ปะ ก็จะจดว่าสภาพอากาศเป็นยังไง แล้วก็มีวางแผนที่จะไปวันนั้นยังไง เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีไอเล่มตรงนี้แล้วเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้จะไปทั้งหมดไง เราก็ต้องวางแผนของเราเอง พี่ก็เลยเอานี้ไปหนึ่งเล่มนะคะ ส่วนอันนี้หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วมันก็คือ เอ่อ เอ่อไดอารี่ของพี่นั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดทั้งหลายของพี่ที่จะไปส่งให้ ญาติพี่น้องทั้งหลาย แล้วก็จะมี พี่ก็จะเขียน ที่อยู่ไว้ใน flashcard นะคะของทุกคน ส่วนต่อไปนะคะสำคัญมากๆเลยนี้เขาเรียกว่า itinerary file นะคะ ก็คือเป็นไฟล์ที่ใส่ว่าเราทำอะไรตอนไหน อันนี้ก็พี่มีแผนที่ อันนี้คือโคเปนเฮเกนลงไปปั๊บไปเบอร์ลินก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเดรสเดน นี่เป็นปรากแล้วก็นั่งรถไปปารีสเสร็จแล้วพี่ก็จะบินกลับไปที่โคเปนเฮเกนนะคะ ก็คือจะเที่ยวแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะมีนี่เป็นตั๋วรถบัส แล้วก็ที่พักอะไรเงี้ยแผนที่อะไรเงี้ยก็ทำให้มันอยู่ในอันเดียวกันหมดเลย ที่สำคัญก็คือควรจะ photocopy ซีร็อกซ์พาสปอร์ตของน้องไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าหายหรือเกิดเหตุการณ์ อะไรก็ตาม โอเค ต่อไปเราจะมาดูในหมวด กระจุกกระจิก เอาเป็นหมวดอิเล็กทรอนิกส์ก่อนแล้วกัน อันนี้นะคะก็คือ เป็นที่ที่พี่ใส่ที่ชาร์จ แล้วก็อันนี้มีเลนส์กล้องอยู่หนึ่งอัน คือที่ชาร์จแบตของที่ชาร์จแบตกล้องแล้วก็ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ ก็ iPhone เอาไปมันไม่ค่อยใช้การได้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าอยากจะเอาไป ต่อไปก็จะคือยานะคะ ก็เป็นยาต่างๆ พวกยาสามัญประจำบ้านเผื่อปวดหัวอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงที่ใส่พวกที่เป็น liquid มีครีมกันแดด ครีมทาหน้า มอยเจอไรเซอร์ ยาสีฟัน แล้วก็แปรงสีฟันยังไม่ได้เอาใส่ไป ก็เดี๋ยวจะใส่ไปอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็มีเสบียงค่ะ ขาดไม่ได้เลย อันนี้พี่ชอบมากๆ เขาเรียกว่า granola bar นะคะ เป็นรสช็อกโกแลต <laughs> กินของมีประโยชน์ แต่ว่าเราก็อยากให้มันอร่อยใช่ไหม แล้วก็แพ็คไปด้วยนี้คือให้ host mom ซื้อให้นะคะ แล้วก็ เผื่อว่าเวลาเดินๆแล้วหิวๆอ่ะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ มีแว่นกันแดด แล้วก็อันนี้เป็น กระจกนะคะ ชึบกระจกกับ หวี ซึ่งเป็นแบบ pocket น่ารักน่ารักก็จะได้สะดวกสะดวก แล้วเราก็มี อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ ของพี่เปิดดีไหมเนี่ย เปิดแล้วกันนะ ปึ๊บ ก็มีเครื่องสำอางแบบว่า เอาแบบน้อยที่สุดอะ <laughs> ถ้าน้องๆคนไหนที่ชอบแต่งหน้าก็พยายามเอาแบบชิ้นโปรดไปนะคะ อย่าอย่าเอาไปเยอะ แล้วก็นี้ก็เป็นเข็มกลัดเวลาพี่ใส่ผ้าคลุมหัวก็ใส่ไปด้วยกัน แล้วก็มี ถุงมือเผื่อว่าหนาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าละหมาด น้องผู้หญิงที่เอาผ้าละหมาดไปให้เลือกอันที่มัน นึกออกบ้านรู้สึกว่ามันจะเป็นของอินโดปะที่มันแบบทำให้เล็กมากๆได้อะ เออ พี่ก็เอาอันนี้แหละไปแล้วก็ยางรัดผมรัดไว้ เพราะว่าถุงมันแตกนะคะ <laughs> ก็มีผ้าขนหนูค่ะ เพราะว่าที่ ที่โฮสเทลที่พี่จะไปพักกับมันเป็นที่พักแบบถูกแบบแบบประหยัดอ่ะ มันก็เลยไม่มี เอ่อผ้าขนหนูให้ แล้วก็บางที่ก็ไม่มีผ้าปูที่นอนให้นะจ๊ะเราก็เลยต้องเอาไปด้วยเพราะว่าเหมือนเขาเป็นแบบประหยัดไงคือเขาก็มีเตียงแล้วก็ให้เราเอาผ้าปูที่นอนไปเองหรือว่าเราไปจ่ายเพิ่มอ่ะอืมพี่ก็เลยเอาไปด้วยนี่ก็เอาของ host ไปนะคะโอเคทีนี้มาดูในส่วนของเสื้อผ้านะคะพี่จะไปทั้งหมดเป็นเวลา แปดถึงเก้า วันนะคะก็ เอาเสื้อผ้าไปประมาณแค่ครึ่งครึ่งเดียวของจำนวนวันที่เราไปก็พอจำนวนชุดอะเสร็จแล้วเราค่อยไปแบบไป mix and match ให้เกิดเป็นชุดใหม่ขึ้นมา <laughs> ใส่ซ้ำนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะไปหาที่ซักอะไรก็ได้ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆอย่างเช่นฝนตกแล้วก็เปียกแล้วก็อะไรเงี้ยแต่ว่าปกติแล้วอะถ้าถ้าเกิดสถานการณ์ปกติพี่ก็คือใส่ซ้ำไปเลยนะคะก็คือเหมือนเอาไป mix and match กันเองอะไรเงี้ยโอเค อันนี้คือเสื้อในกับกางเกงในเราไม่อายเพราะว่าเราทำเพื่อน้อง แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้านี่เป็นเสื้อทับนะคะเผื่อๆมีถุงเท้าถุงเท้าเนี่ยเอาไปเยอะๆเพราะว่า ถ้าสมมติฝนตกแล้วมันเปียกมันก็จะเน่ามากแล้วก็เวลาเรานอนเราก็ใส่ถุงเท้าเพราะว่าเราหนาว แล้วก็เอออันนี้ลืมเอาให้ดู อันนี้อันนี้เป็นถุงเวลาใส่เอ่อผ้าที่ต้องการจะซักแต่ว่าอันนี้นะคะ เป็นถุงถุงผ้าค่ะก็คือเวลาที่พี่ไปอ่ะพี่จะเอากระเป๋าไปแค่อันเดียวคือใบนั้นใช่ปะแต่ว่าเวลาเราเดินไปเดินมาเวลาเราเดินเที่ยวอ่ะเราก็ไม่ได้จะแบกใบนั้นเดินไปเดินมาปะเราก็เลยเอาแบบนี้ไปนะคะซึ่งแบบนี้มันดียังไงก็คือมันมันเป็นกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าได้ไงเราก็พับให้มันเป็นเล็กๆได้แล้วก็เวลาเราจะใช้เราก็ค่อย เอาออกไปใช้ไงเออแล้วก็มีอันนี้นะคะ มันคืออะไรใครรู้บ้าง รู้จัก tripod ปะ tripod อ่ะมันมีสามขาใช่ปะ tri เป็นรากศัพท์ภาษาอังกฤษแปลว่าสามอันนี้เขาเรียกว่า monopod ค่ะคือมีขาเดียวก็จะทำให้ง่ายกับการถ่ายรูปตัวเองกับกล้องใหญ่ๆแล้วถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเออพี่ก็เลย ยืมเพื่อนไปนะคะอันนี้ของเพื่อน จะได้ถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยให้น้องได้ง่ายๆโอเคแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วในในวิดีโอแพ็คกระเป๋าครั้งก่อนคือให้เอาถุงพวกนี้ไปด้วยนะคะ ถุงซิปล็อกเสร็จแล้วทีนี้ก็เอากางเกงไปสามตัวค่ะกางเกงนอนเลกกิ้งแล้วก็กางเกงยีนนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะใส่ไปแล้วก็เสื้อก็เอาไปแค่ สองตัว กับเดรสหนึ่งตัวนี้เป็นเดรสยาวสีม่วงเผื่อว่าจะอยากสวยนะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อยาวลงมานิดนึงสีเทา แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อทับค่ะเสื้อข้างในที่มันเขาเรียกว่าเป็นเสื้อ thermal อ่ะคือมันจะกักเก็บความร้อนอ่ะเวลาเย็นๆเราก็ใส่นี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวนั้นทับอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็น เสื้อกล้ามเสื้อยืดนะคะ ก็เออไว้ใส่ด้วยกันก็อย่างที่เห็นมันมีแค่หนึ่งสองสามสี่ชุดเห็นปะ แล้วก็ชุดที่พี่จะใส่ไปนะคะก็คือ จะเป็นชุดนอนเพราะว่าเพราะว่าพี่จะนั่งรถบัสกลางคืนไปก็คืออยากจะให้มันสบายๆส่วนนี้ก็เป็นกองผ้าคลุมหัวนะคะหนึ่งอันสองอันก็สามอันแล้วก็สี่อันอันนี้ก็คือจะเป็นผ้าคลุมที่พี่จะใส่เวลา ขึ้นรถไปนี้ น้องๆก็ถ้าเกิดใครที่เป็นมุสลิมก็จะรู้ว่ามันคือแบบที่สวมง่ายๆคือสวมพรึบเข้าไปเลยไม่ต้องมานั่งติดเข็มกลัดหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่มันก็ควรจะเอาไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเราอยู่ในโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรานอนในโรงแรมแบบราคาถูกอ่ะคนมันก็จะเยอะ แล้วเราก็ไม่อยากจะนั่ง ติด อะไรเงี้ยแล้วเวลาเรานอนอ่ะเราก็ อยากจะแบบว่าออกมาง่ายๆไม่ต้องมานั่งพันผ้าคลุมหัวอยู่เอออะไรเงี้ยก็เลยเอาไปด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะใส่ ใส่ขึ้นรถไปจะได้นอนสบายๆก็ผ้าคลุมทั้งหมดสี่อัน แล้วก็ถุงเท้าเอาไปให้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีอันนี้ร่มเพิ่งซื้อใหม่เลยวันนี้ เพราะว่า เพิ่งเช็คสภาพอากาศที่ปรากแล้วปรากฏว่ามันจะฝนตกก็เลยกัดฟันซื้อร่มนะคะก็อันเล็กเล็กๆไม่ได้ ลำบากอะไรมากโอเคแล้วก็นอกจากนี้นะคะพี่ก็จะเอาคอมไปด้วยก็คืออันนี้ก็จะเป็นเคสใส่คอมก็จะใส่คอมกับที่ชาร์จคอมไปนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเอาใส่กระเป๋ากันนะคะดูว่ามันจะใส่ถูกไหมนะ ก็ อันนี้เป็นกระเป๋าใช่ปะแล้วก็ด้านด้านหลังตรงนี้นะคะมันจะมีไอ้ช่องที่ไว้ใส่คอมอะเราก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าพี่ยังไม่ได้จะใส่คอมนะคะเราก็ใส่อันที่หนักที่สุดเข้าไปก่อน หนาๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะใส่ผ้าขนหนู ลงไป แล้วก็ถ้าเป็นอะไรที่ม้วนได้นะคะก็ให้น้องม้วนอย่างเช่นพวกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ม้วนม้วนไปแบบเนี้ย ม้วนแบบเนี้ย พอม้วนเสร็จนะคะถ้าให้ดีก็คืออย่างที่พี่เคยทำไปแล้วยังทำให้น้องดูไปแล้วก็คือเอาหนังยางนะคะรัดมันเข้าไปมันจะได้ไม่คลายตัวนะคะ รัดปุ๊บแล้วเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็พวกช่องอะไรต่างๆนี้นะคะเราก็ใส่ของที่เราต้องการจะหยิบออกมาง่ายๆอย่างเช่นพวกเอกสารต่างๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปเที่ยวแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ